ในคลิปนี้ผมจะมาบอกวิธีเทคนิคที่ผมใช้เพื่อดูว่าตลาดจุดไหน มันเป็นตลาดที่กำลังทำการวิ่งแบบ sideway เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องทำการเข้าเทรด และหลีกเลี่ยงตลาดนั้นให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด และเพื่อป้องกันเงินต้นหรือว่าเงินทุนของเราเนี่ยมันหายออกไปจากพอร์ตด้วยครับ เพราะว่าการเทรดแบบตลาด sideway นั้นมันเป็นตลาดที่มีความเสี่ยงและไม่ควรเทรดอย่างยิ่ง ดังนั้นในคลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปดูกันครับว่าเทคนิคไหนที่ใช้แล้วได้ผลที่สุดครับ ครับก็สวัสดีเทรดเดอร์ทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง ORC Crypto กันอีกครั้งหนึ่งนะครับจริงๆแล้วมีเหตุผลมากมายหลายเหตุผลมากๆนะครับว่าทำไมคุณต้องหลีกเลี่ยงตลาด sideway แต่หนึ่งในนั้นเหตุผลที่ง่ายที่สุดก็คือตลาด sideway เนี่ยมันเป็นตลาดที่เทรดยากครับมันคาดเดาทิศทางการเคลื่อนไหวของราคาแบบยากสุดๆเพราะมันไม่มีการแสดงเทรนด์ที่ชัดเจนทำให้เราไม่สามารถที่จะหาจุดเข้าและจุดออกที่ชัดเจนได้ครับแล้วก็บ่อยครั้งถ้าเกิดว่าเราฝืนเล่นผลลัพธ์ก็คือเข้าผิดทางครับและคุณก็จะสูญเสียเงินมหาศาลยิ่งถ้าหากไม่มี stop loss แล้วด้วยล่ะก็เพราะเทรดเดอร์ส่วนมากที่เข้าผิดทางช่วง sideway จะยังคงถือออเดอร์นั้นต่อไปเพื่อรอว่าตลาดอาจจะวิ่งกลับมาอีกครั้งและรอวันที่จะกลับมาทำกำไรและผลก็ยิ่งแย่ลงกว่าเดิมครับเรื่องของการใช้ indicator ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนปวดหัวสุดๆเวลาที่เจอตลาด sideway ครับผมได้รับคำถามมามากมายแล้วก็บ่อยมากๆว่าทำไม indicator มันจึงเกิดสัญญาณการทำงานที่ผิดพลาดให้ false signal บ้างแหละให้สัญญาณผิดพลาดจนทำให้เราขาดทุนบ้างแหละนั่นก็เพราะว่า indicator ส่วนมากมันจะทำงานได้ดีในตลาดที่เป็นช่วงเทรนด์นั่นเองซึ่งไม่ใช่ช่วง sideway ดังนั้นตอนนี้ทุกคนรู้ตรงจุดนี้แล้วคำถามคือเราจะรู้ได้อย่างไรว่าตรงไหนคือตลาด sideway และเราจะหลบหลีกตลาดเหล่านั้นได้อย่างไรคำตอบง่ายๆครับดูคลิปนี้ให้จบนั่นเองครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับจริงๆมีหลายเทคนิคมากๆที่เราใช้ในการหลีกเลี่ยงตลาด sideway ซึ่งวันนี้ผมจะมาแนะนำทั้งหมดสามเทคนิคด้วยกันครับและถ้าเกิดคุณดูวิดีโอนี้ไปเรื่อยๆผมก็จะไล่ไปจนถึงเทคนิคสุดท้ายนั่นเองครับเรามาเริ่มต้นกันด้วยวิธีพื้นฐานที่สุดซึ่งผมเดาว่าหลายคนอาจจะมองข้ามวิธีนี้ไปวิธีพื้นฐานที่สุดนั่นคือ อี เอ็ม เอ สองร้อย ครับตอนนี้หลายคนอาจจะคิดว่าผมใช้เลี่ยงตลาด sideway ได้อย่างไรผมจะลองอธิบายแล้วก็ยกตัวอย่างให้ดูครับก่อนอื่นให้ทุกคนคลิกที่ indicator ครับแล้วพิมพ์คำว่า อี เอ็ม เอ เพื่อ add indicator ที่เรียกว่า moving average exponential ไปก่อนนะครับผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยเคยใช้แล้วก็รู้จัก indicator นี้เป็นอย่างดีเราเรียกว่า อี เอ็ม เอ นะครับเปิดการตั้งค่าขึ้นมานะครับใส่ค่าจาก range เดิมที่เป็นเก้านะครับแก้ให้เป็นสองร้อยแล้วก็มาเปลี่ยนสีมันหน่อยครับให้เป็นประมาณนี้เลยกดโอเคไปครับคำถามคือแล้วหลังจากที่เพิ่มมาเราจะรู้ได้อย่างไรว่าตลาดตอนนั้นมันเป็น sideway คำตอบง่ายๆคือการดูความชันของเส้นเมื่อเปรียบเทียบกับอดีตครับมาดูกันโดยปกติแล้วถ้าเกิดว่าราคาเนี่ยเคลื่อนไหวเป็นเทรนด์นะครับหรือว่ามีความเป็นทิศทางมีโมเมนตัมที่ชัดเจนเราจะต้องเห็นความชันของเส้นเป็นแบบนี้ครับยกตัวอย่างทั้งฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาก็ได้ ในที่นี้ผมไม่ได้เปิดตัวกราฟราคาขึ้นมาให้ทุกคนเห็นนะครับ ผมเปิดแค่เส้น อี เอ็ม เอ ทุกคนเห็นไหมครับว่าถ้าเกิดว่าทุกคนเอาเส้นเนี่ยเปรียบเทียบกับบล็อกที่อยู่ด้านหลังก็ได้ครับ มันจะมีความชันมากๆ แทบจะวิ่งลงมากลายเป็นเส้นตรงเลย ดังนั้นโมเมนตัมตรงนี้แหละครับ ที่ผมบอกว่ากราฟมันมีความชันมากๆ เมื่อวิ่งมาถึงจุดหนึ่ง เราจะเห็นว่าตัวเส้นนะครับทำการเปลี่ยนทิศทางแทบจะเป็นทิศทางเส้นแบบนอนหรือว่าแบนราบไปกับกรอบเลยเห็นไหมครับ กรอบอ้างอิงที่อยู่ด้านหลังที่เป็น background เนี่ยมันแทบจะนอนไปแบบนั้นเลย ช่วงตลาดหลังจากนี้หรือว่าตรงนี้เป็นต้นไปนี่แหละครับ ที่มันไม่มีความชันเมื่อเทียบกับอดีต จุดตรงนี้ผมจึงให้ทุกคนสามารถเอาไว้ดูได้ครับว่าณจุดตรงนี้มันคือตลาดที่เราเรียกว่า sideway นั่นเองครับ ดังนั้นเราจะรู้ได้เลยครับว่าราคาที่วิ่งอยู่ในโซนนี้เราไม่ควรเข้าเล่น และอย่าฝืน อย่ามีความอยากจะเทรดตลอดเวลา ต้องมีความอดทนให้มากครับ และรอเวลาที่เส้นมีการเปลี่ยนแนวโน้มเท่านั้น จึงค่อยพิจารณาในการเข้าเล่นครับ เพราะถ้าหากดูถัดไปหลังจากที่ตลาดเนี่ยทำการสร้างฐาน หรือว่าวิ่งแบบ sideway มาแล้วนะครับ ตลาดก็จะมีการเปลี่ยนแนวโน้มอย่างชัดเจนนะครับ เส้นจะมีความชันขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัด เมื่อเทียบกับกรอบในอดีตที่ผมเคยบอก ก็จะเห็นว่ามันสามารถชันขึ้นได้จริงๆครับ ทีนี้ผมจะลองเปิดตัวกราฟราคาขึ้นมา ทุกคนก็จะเห็นว่า ณจุดที่ผมทำกรอบไว้แบบนี้นี่แหละครับ มันคือจุดที่เรียกว่าตลาดกำลังเกิดการ sideway และทำความเข้าใจให้ตรงกันก่อนนะครับ การที่ใช้เส้น อี เอ็ม เอ เนี่ยที่ผมบอกยกตัวอย่างมาให้ดูนะครับ มันไม่ได้ใช้เพื่อหาจุดเข้าว่าเฮ้ยเราจะเข้าได้หรือยัง แต่เราใช้มันเพื่อให้ดูว่าตอนนั้นเนี่ยตลาดนะครับมันกำลังวิ่งเป็นเทรนด์จริงๆ และเราจะใช้สิ่งที่เรารู้นี่แหละครับว่าตลาดมันกำลังเป็นเทรนด์จริงๆเนี่ยเพื่อหาต่อไปว่าเราจะเข้าตรงจุดไหน เพื่อหาโอกาสในการเล่นตรงโซนนี้นั่นเองครับ ดังนั้นวิธีนี้คือวิธีพื้นฐานที่สุดในการใช้ อี เอ็ม เอ เพื่อดูว่าจุดตรงไหนที่มันเป็น sideway นั่นเองครับ และอีกวิธีหนึ่งที่ผมใช้นั่นคือการดูระยะห่างของตัวเส้นครับ ยกตัวอย่างหากราคานะครับมีการเคลื่อนไหวลงมาอย่างแรงแบบนี้ เส้นชันลงมาแบบนี้อย่างที่ผมยกตัวอย่าง และถ้าราคามันค่อยๆเคลื่อนที่เข้าใกล้ตัวเส้น อี เอ็ม เอ มากเท่าไหร่ แสดงว่าตลาดมันกำลังจะเป็น sideway นั่นเองครับ มันจะคล้ายกับว่า อี เอ็ม เอ นั้นคือแม่เหล็กที่คอยดูดแท่งราคาเหล่านี้อยู่ เพราะเปรียบเทียบกับช่วงถัดไปนะครับ ทุกคนก็จะเห็นว่าราคาจะวิ่งห่างออกจากเส้น อี เอ็ม เอ อย่างมากพอสมควร นั่นคือ อี เอ็ม เอ ตอนนี้มีอำนาจแม่เหล็กในการผลักราคาออก แต่เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่ อี เอ็ม เอ ดูดราคาเข้ามาติดกับเส้นอยู่แบบนี้ นั่นคือตลาดตอนนั้นกำลังทำการเคลื่อนที่แบบ sideway นั่นเองครับ ต่อไปมาดูเคล็ดลับข้อถัดไปกันครับ วิธีการถัดมาที่ผมใช้นั่นคือการใช้ Support and Resistance Zone ครับ สิ่งที่คุณควรจะทำนั่นคือการปรับ Time Frame ให้สูงขึ้นมาหน่อย ตั้งแต่ หนึ่ง ชั่วโมงขึ้นไปจนไปถึง Time Frame วันใช้ได้ทั้งหมดเลยนะครับ หลังจากนั้นให้ทุกคนทำการตีโซนขึ้นมาครับ โดยการระบุโซนลงไปเลยให้ชัดเจนนะครับ ว่าโซนไหน มันคือโซนแนวรับ และโซนไหนมันคือโซนแนวต้านแบบนี้ครับ หากราคานะครับมีการทำเทรนลงมาเนาะแล้ววิ่งลงมาหลังจากนั้นราคามีการ reject อยู่หลายครั้งที่บริเวณโซนนี้นะครับ ทุกคนจะสังเกตได้เองหลังจากที่มันเป็นเทรนเมื่อสิ้นสุดเทรนนะครับ มันจะต้องทำการพักตัวหรือการวิ่งแบบ sideway นั่นเองครับทำไมผมถึงพูดแบบนั้น ถ้าเกิดว่าใครอยู่ในตลาดมานานพอสมควร หรือว่าเทรดมาสักระยะจะรู้นะครับว่า หลังจากที่ราคาหรือว่ากราฟเนี่ยมีการวิ่งทะลุตัวกรอบของการ sideway ที่เป็นแนวรับหรือแนวต้านไปแล้ว มันจะวิ่งทะลุขึ้นไปครั้งนั้นเพื่อไปทำ wave ใหม่ หรืออาจจะวิ่งทะลุลงไปเพื่อไปทำจุด low จุดใหม่ เพราะการเคลื่อนไหวของราคาหลังจากที่ทะลุแนวรับหรือแนวต้านแล้ว มันก็มักจะวิ่งเป็นเทรนด์ครับ เป็นเทรนด์แล้วก็พักตัว พักตัวแล้วก็ sideway ทีนี้ถ้าเกิดทุกคนสามารถมองออกนะครับว่าตลาดเนี่ยจบเทรนด์นั้นหรืออาจจะวิ่งเทรนด์นั้นมาแล้ว แล้วอยู่ดีๆ ตลาดก็กำลังถูก reject ที่จุดนี้ จุดนี้ แล้วก็จุดนี้ จุดนี้สลับไปมา ให้ทุกคนทำการตีแนวรับแล้วก็แนวต้านขึ้นมา ดังนั้น หากราคานะครับยังวิ่งอยู่ในโซนแนวรับและแนวต้านตรงนี้ ผมจะไม่แนะนำให้ทุกคนทำการเทรดหรือทำการเล่นอย่างเด็ดขาด เพราะอะไรผมได้บอกไปแล้วนะครับว่าตลาด sideway มันมีความอันตรายอย่างไร ดังนั้นเมื่อเรารู้ตรงจุดนี้แล้ว เราจึงไม่ควรทำการเข้าเล่นครับ และจุดที่น่าสังเกตตรงนี้ก็คือบางคนอาจจะไม่ได้ตีเป็นแนวรับหรือแนวต้านก็ได้ ซึ่งบางคนอาจจะตีเป็น channel ขึ้นมาก็ได้นะครับ ซึ่งการตีเป็น channel บางครั้งนะครับ ราคาอาจจะมีการวิ่งแบบนี้ นึกภาพออกไหมครับ ถ้าราคานะครับมีการวิ่งแบบนี้ แล้วมันไม่ได้เป็นแนวรับหรือแนวต้านที่มันขนานลงไปเลยนะครับ หมายถึงว่ามันไม่ได้เป็นแนวของ horizontal แบบนี้เป๊ะๆ มันอาจจะเป็นแนวเวทนะครับ หรือว่าแนวไหนก็ได้ แต่ว่าถ้าราคายังวิ่งอยู่ในโซนแบบนี้นี่แหละครับ ที่ผมแนะนำว่าไม่ควรเล่นเด็ดขาดนั่นเอง ต่อไปเรามาถึงเคล็ดลับข้อต่อไปนะครับ เคล็ดลับนี้จะต้องประยุกต์การใช้งาน indicator เพิ่มเข้ามาครับ และก็เป็นเทคนิคที่ผมชอบใช้เหมือนกันนะครับ นั่นคือกลยุทธ์ เอ ดี เอ็กซ์ นั่นเองครับ ผมเชื่อว่าเทรดเดอร์ส่วนใหญ่ที่ดูคลิปนี้ไม่ได้เป็นคนที่เทรดเพียงสินทรัพย์เดียวแน่ๆ และก็ยังปวดหัวกับการที่จะต้องคอยสลับหรือใช้หลายๆ Exchange หรือหลายโบรกเกอร์สลับไปมา วันนี้ปัญหานี้ได้จบลงแล้วครับ เพราะ BingX จะรวบรวมแพลตฟอร์มการเทรด ไม่ว่าจะเป็นการเทรดหุ้น crypto Forex ทองน้ำมัน ก๊าซธรรมชาติหรือ index ต่างๆ เข้ากันไว้ที่เดียวเลยครับ BingX ได้รับความน่าเชื่อถือระดับโลก ORC Crypto ไว้ใจทุกคนก็วางใจได้เลยครับ หากอยากสมัครใช้งานให้คลิกสมัครที่ใต้คลิปนี้ และผมมีคลิปสอนตั้งแต่สมัครรวมถึงการฝากเงินและก็การเทรดด้วยนะครับ สามารถดูที่ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ ยังไงจะสมัครก็ฝาก BingX ไว้ด้วยนะครับ ให้ทุกคนทำการคลิก indicator ขึ้นมาครับ แล้วพิมพ์ไปเลยพิมพ์คำว่า เอ ดี เอ็กซ์ หลังจากนั้นเราจะเจอนะครับ indicator ของ tradingview เองเลยนะครับ ที่เขียนว่า Average Directional Index นะครับ ก็คลิกเข้าไปแบบนี้เลย หลังจากนั้นปิดหน้าต่างนี้ทิ้งไปครับ เราจะมาทำการตั้งค่ามันนิดหนึ่งให้ทุกคนนะครับ เอาเครื่องมือที่เรียกว่า Trend Line หรือว่า Horizontal Line ตีขึ้นมา แล้วมาคลิกที่ตัว เอ ดี เอ็กซ์ ตรงนี้ครับ หลังจากนั้นให้ double click แล้วใส่ตัว coordinate นะครับ ตรงนี้ให้ใส่เป็น สามสิบ หลังจากนั้นแล้วกดโอเคไปได้เลยครับ โอเค ตอนนี้การตั้งค่าเสร็จสมบูรณ์แล้ว แล้วเราจะใช้งานมันอย่างไรนะครับ จริงๆแล้ววิธีการใช้งานมันง่ายมากๆนะครับ การจะดูว่าตลาดช่วงนั้นอยู่ในช่วง sideway หรือไม่ให้ดูแบบนี้ครับ ถ้าหากตัว เอ ดี เอ็กซ์ นะครับ มันอยู่ใต้เส้นที่เราเรียกว่า สามสิบ หรือเส้นสีขาวที่เราทำการตีเมื่อสักครู่นะครับ เราจะสามารถ ident ได้เลยครับว่าตลาดตอนนั้นเนี่ยมันไม่มีโมเมนตัมมากเพียงพอ นั่นหมายความว่าตลาดกำลังอยู่ในช่วง sideway นั่นเองครับ ถึงแม้ว่าในทางความเป็นจริงนะครับ ในการเทรดจริงๆเนี่ย การใช้ indicator ตัว เอ ดี เอ็กซ์ ผมจะไม่ใช้บ่อยขนาดนั้น แต่ครับทำไมผมถึงเอามาสอน เพราะเวลาที่เราทำการหาตัว sideway นะครับ หรือเรากำลังคิดอยู่กับตัวเองว่าตลาดตอนนี้มันเป็น sideway แบบที่เราพิจารณาหรือไม่ ให้เราเปิด indicator นี้ขึ้นมาครับ หากคุณต้องการคนที่จะมากระซิบบอกคุณข้างๆหูว่าความคิดนี้มันถูกหรือผิด ที่คุณคิดว่าตลาดตอนนี้มันเป็น sideway เอ ดี เอ็กซ์ เท่านั้นครับที่จะช่วยคุณได้ครับ เปิดขึ้นมาครับ เจอตลาดแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าค่าของมันเนี่ยวิ่งอยู่ต่ำกว่า สามสิบ นั่นหมายความว่าตลาดตอนนั้นกำลังเป็น sideway อย่างเต็มรูปแบบครับ แล้วดูกันว่าหากตลาดมีการวิ่งที่ไม่เป็น sideway ล่ะ ค่า เอ ดี เอ็กซ์ จะวิ่งเกิน สามสิบ ขึ้นมาแบบนี้ นั่นคือตลาดไม่เป็น sideway และกำลังทำท่าทีเป็นเทรนด์อยู่ ทีนี้ลองมาดูนะครับ ถ้าเกิดผมปรับ time frame ไปที่ สี่ ชั่วโมง ลองมาดูการวิ่งครั้งใหญ่ของตัว BTC กันนะครับ ว่า เฮ้ย การวิ่งครั้งใหญ่เนี่ย ค่ามันอยู่ต่ำกว่า สามสิบ หรือเปล่า อ่ะ สมมติยกตัวอย่างนะครับ การขึ้นใน wave สองนะครับ อ่ะ ก็จะเห็นว่าค่าเนี่ยมันสูงกว่า สามสิบ มหาศาลเลยนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดลองซูมเข้าไปใกล้ๆนะครับ แล้วตลาดตรงนี้ที่เป็น sideway แบบนี้ล่ะ จะเห็นว่า เอ ดี เอ็กซ์ ก็วิ่งอยู่ที่ต่ำกว่าค่า สามสิบ นั่นเองครับ ส่วนถ้ามันอยู่เหนือค่า สามสิบ มันหมายความว่าตลาดกำลังได้รับโมเมนตัมแล้วก็กำลังที่จะเป็นเทรนขาขึ้นอย่างแข็งแรงนั่นเองครับ และนี่ก็คือเทคนิคที่ผมใช้เอาไว้ดูว่าตลาดตอนไหนเป็น sideway เพื่อที่จะได้เลี่ยงการเทรดในช่วงนั้นนะครับ สิ่งสำคัญที่เราจะเลี่ยงตลาด sideway ให้ได้ ผมอยากจะบอกนั่นก็คือ ทุกคนจะต้องอดทนรอครับ ถ้าเกิดว่าทุกคนเห็นแล้วว่าตลาดช่วงนี้มันเป็นตลาด sideway นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ตีแนวรับแนวต้าน ตี อี เอ็ม เอ ขึ้นมานะครับ หรือว่าเอาตัว เอ ดี เอ็กซ์ มาดูแล้วก็ตามแต่ แต่หลายคนนะครับยังรู้สึกว่าผมอยากจะทำการเทรด จุดตรงนี้นี่แหละครับที่จะเป็นจุดทำให้ทุกคนรู้สึกว่าถ้าปล่อยว่างไว้อาจจะเสียโอกาส หรือเสียกำไรในการทำการเข้าเทรด จะเห็นว่าจุดตรงนี้ราคาเริ่มวิ่งเข้ามาใกล้ อี เอ็ม เอ แล้วเห็นไหมครับ ตอนนี้ก็ยังใกล้อยู่ดังนั้นโซนนี้ทั้งหมดแทบทั้งหมดจะเรียกว่าโซน sideway แล้วถ้าเกิดเอาแนวรับหรือแนวต้านมาประกอบกันอีก ทุกคนจะได้โซน sideway ที่ชัดเจน สิ่งสำคัญคือถ้าหากสินทรัพย์ใด ยังไม่สามารถทำการเทรดได้ ให้ไปดูสินทรัพย์อื่นครับ เพื่อดูว่าสินทรัพย์อื่นนั้นมันเหมาะสมหรือว่ามีแนวโน้มที่เราจะทำการเข้าเทรดได้หรือไม่นั่นเองครับสำหรับคลิปนี้ใครมีข้อสงสัยตรงไหนสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ